สามพร้อมอ่ะทักทายผู้ชมหน่อยค่ะไทยแค่
วิลเลจเนล
สวัสดีครับพวกเรา LYKN ครับ
LYKN เป็นไงบ้างสำหรับการวันนี้
สนุกมากเลยครับผมวันนี้ LYKN ได้เดินแบบด้วยนะครับไม่รู้ว่าทุกคนชอบกันหรือเปล่าแต่ LYKN ชอบมากเลยครับ
การเดินแบบครั้งแรกสำหรับเราเป็นไงอะไรแค่
ครั้งแรกเลยเนาะ สำหรับบางคนด้วย
สำหรับบางคน
ก็ตื่นเต้นมากครับผมตอนแรกแต่พอได้มาร่วมงานกับ Garnier ก็สนุกมากวันนี้ได้เล่นเกมด้วยได้แสดงโชว์ด้วยสนุกมากครับ
พูดถึงสีผมกันหน่อยทำไมแต่ละคนเลือกสี
สีผม
ที่ บอกตัวเองยังไง
ผมแล้วกันผมรู้สึกว่าผมเคยสีแบบ feel ash เทามาแล้วก็เคยมาแล้วอะไรเงี้ยแล้วช่วงนี้แบบอยากลองเปลี่ยน look เป็นสีแบบน้ำตาลอะไรเงี้ยครับแล้วหลังๆผมแต่งตัวแนว old money พอดีอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเข้ากับทาง Garnier พอดีที่มีพอดีครับเป็นสี 4.0
ครับผมของผม
ก็ของผมจะเป็น Cool Ash นะครับคือตั้งแต่ย้อมผมเทามาทุกคนบอกผมว่า ออร่าจับมากเลย
นี่
หน้าผ่อง
แบบว่าหน้าผ่องแบบว่าสีนี้เหมาะกับพงสุดๆก็เลยเป็น Cool Ash ครับ
ใช่ ของผมก็สีดำธรรมชาติเลยครับ 1.0 ก็เป็นลุคแบบ cool ๆครับเข้าได้กับทุกลุคเป็นลุคธรรมชาติอะไรอย่างงี้ใส่เสื้อผ้าอะไรก็เข้าง่ายครับ
ส่วนตัวน้องเลโก้เนี่ยก็ เลือกเป็นสีเรียกว่าเป็นตัวแทนสีพื้นแล้วกันสีสำหรับเป็น base ให้สำหรับคนที่ อยากที่จะมาลองใช้ตัวของ Garnier ตัวสีของ Garnier อย่างเงี้ยมากกว่าครับผมก็เลยมาเป็นสีออกจะที่เห็นตรงนี้จะเป็นบรอนซ์ส้มบรอนซ์ส้มๆนิดนึงครับผม
วิลเลียม
ผมเป็นสีเดียวพี่นัทเลยครับเป็นสี 1.0 ครับก็คือเป็นสีที่แบบว่ามันจะ swag swag นิดนึง
ใช่
แบบ
เท่
ชุดได้ง่าย
ได้พักกันบ้างยังสำหรับ
ได้พักกันบ้างยัง
ได้พักกันบ้างยัง
จริงๆได้พักครับได้พักได้พัก
จริงๆมาเจอแฟนคลับก็เหมือนมาพักแล้วจริงๆ
พูดตรงๆก็ใช่
จริงๆงานเยอะมากเลยนะสำหรับ LYKN ช่วงหลังๆเนี่ยเป็นไงบ้างครับ
แบบดีใจมากเลยครับที่งานเยอะแล้วก็มาเยอะได้อีกเรื่อยๆเลย
ดีกว่าไม่มีงานครับ
ผมว่ามันคือช่วงเวลาเก็บเกี่ยวมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยกันแบบว่ายิ่งงานเยอะผมก็รู้สึกว่าเราได้มีโอกาสได้ทำหน้าที่ของเราเยอะขึ้นนะครับผมก็จากการที่ได้มาเจอแฟนๆได้เจออะไรทุกคนอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่ามันคือเวลาพักของเราแล้วอย่างเงี้ยครับผมใช่เพราะว่าเอาจริงๆเวลาแสดงของเรามันก็อยู่ rate ประมาณแบบชั่วโมงนึงอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วครับนอกนั้นพวกเราก็คือเตรียมตัวพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยการตามปกติเลยครับผมใช่
แต่คอนเสิร์ตใหญ่ที่ผ่านมานี่มันเป็นบทพิสูจน์อันยิ่งใหญ่ของ LYKN เลยนะว่ามันสามารถก้าวข้ามความสามารถอีกระดับหนึ่งขึ้นมาได้อะไรอย่างเงี้ย
ก็คอนเสิร์ตก็เป็นอีกหนึ่งด่านที่เรารู้สึกว่าการเป็นศิลปินก็คืออยากมีครับคืออยากไปคอนเสิร์ตเดี่ยวอะไรเงี้ยแล้วก็ทุกคนตั้งใจมากจริงครับไม่ว่าจะเป็นแบบทั้ง LYKN หรือว่าทีมพี่ๆเบื้องหลังอะไรทุกคนตั้งใจมากจริงเพื่อให้แบบ artist คอนเสิร์ตมันออกมา perfect ที่สุดก็ขอบคุณทุกคนด้วยแล้วก็แฟนคลับทุกคนด้วยนะครับ
moment วันนั้นเป็นไงบ้างบนเวทีคอนเสิร์ตใหญ่
จริงๆวันนั้นอิ่มเอมมากเลยเนาะแบบ โดยเฉพาะตอนสุดท้ายพวกเรา นั่งอยู่ด้วยกัน5คนก็คือ นั่งดูคลิปที่แฟนคลับทำให้ครับเป็นโปรเจกต์ก็ ซึ้งมากจริงๆตอนแรกก็ไม่คิดว่าตัวเองจะร้องไห้ก็สุดท้ายก็ร้องไห้กันทุกคนเลยฮะ มัน
ทำไมมันตื้นตันใจหรือไงถึงแบบ
พูดไม่ถูกเหมือนกันมันเป็น feel แบบ มันมีความสุขอะครับอยู่บนนั้นผมอยากอยู่บนนั้นนานๆเลยเอาจริงๆก็ มันผ่านไปไวมากเลยเวลา4 ชั่วโมงเนาะที่เราโชว์
ใช่มัน
ผ่านไปไวมาก
ตอนนั้นก็คือแบบตอนโชว์เสร็จยังแบบว่า หันมามองเลยว่า
จบ
จบแล้ว
นี่เราจบแล้วเหรอ
แล้วเหรอวะ
เออจบแล้วเหรอ
นี่ มันเหมือนว่าที่ร้องไห้เพราะว่า ส่วนใหญ่ก็แบบว่ามันเป็นขั้นหนึ่งที่เรา success แล้วแบบ
อืม
ที่เราสะสมกันมาเราได้แบบทำ
ใช่
skill ตั้งแต่ Project Alpha แล้วก็ทุกอย่างที่เราแบบดีไซน์ขึ้นมาสำหรับโชว์คอนเซ็ปต์เนี่ยก็คือทุกอย่างมันได้ทำออกมาแล้ว แล้วก็ทุกคนให้การตอบรับเป็นอย่างดีมากเพราะว่าตอนแรกเรากลัวมากว่า
อืม
มันจะยังกราฟมาดีหรือเปล่าคนจะแบบมีช่วงเบื่อไหมอะไรเงี้ยแต่ว่าเห็นกระแสตอบรับดีมากพวกเราก็แบบ ก็เลยแบบอยากจะร้องไห้ตอนนั้นเหมือนกัน
อยากให้แต่ละคนพูดถึงโซโล่เดี่ยวตัวเอง
โซโล่เดี่ยวตัวเอง ผมก็ได้ก็ เป็นโซโล่ที่ ผมอยากทำมานานมากตั้งแต่ช่วงม.ปลายแล้วครับก็คือเป็น แนวดนตรีที่ตัวเองชอบมากฟังตลอดแล้วก็อย่างที่บอกผมไม่ค่อยได้เปิดมากเท่าไหร่ว่าผมชอบแนวนี้เพราะว่า คนส่วนใหญ่ไม่ค่อย get ผมว่าทำไมมาชอบมันแรงเกินไปไหมมันร็อกเกินไปไหมอะไรเงี้ยแต่ว่าวันนั้นผมลองตัดสินใจว่าโอเคเราลองเพลง Silly Fools เนี่ยที่แบบว่าคนอื่นเคยฟังแล้วก็มารวมคอนเซปต์ที่แบบเกี่ยวกับวงที่เราชอบแบบดนตรีเอามารวมกันก็เลยแบบโชว์นั้นก็คือแบบมันได้ปลดปล่อยแล้วก็ บอกเลยว่าพอได้โชว์เสร็จมันผมแบบเป็นอีกคนนึงเลยผมได้แบบ รู้สึกตัวเองร่างกายเบาขึ้นอะไรเงี้ยแบบได้เป็นตัวเองมากขึ้น
เฮ้ยพูดถึงนี้ได้ที่ชุดที่ ref มาจากอะไรนะวงที่ชอบที่เคยชอบอ่ะ
อ๋อใช่ครับก็ ชุดเนี่ยชุดที่โชว์เดี่ยวก็คือมาจาก ชุดวง My Chemical Romance เป็น emo rock ที่แบบผมชอบเนี่ยก็คือ ผมอิงทุกอย่างแบบอยากได้เหมือนกันเลย แบบความคิดเขาทุกอย่างแบบมันแบบเราอิงมาเป็นตัวเราแล้วก็ทำโชว์ให้แบบเอาให้คนดู
ยากเหนื่อยไหมวิลเลียม
เหนื่อยไหม
ยากไหมจริงวิลเลียมกว่าจะทำมาได้โชว์ออกโชว์ทำโชว์ออกมาได้ดีขนาด
ยากไหมเออมันเรียกว่า ผมรอที่จะทำวันนี้มากกว่าเพราะว่า ผมอยากทำมานานแล้วไม่รู้ว่า stage ไหนจะทำให้ผมได้ปล่อยของแบบนี้บ้างอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่า LYKN Unleashed คอนเสิร์ตนี้ก็แบบมันเป็นสิ่งที่ได้ปลดปล่อยจริงๆแล้วก็สิ่งที่เราสะสมมาตลอดเราได้ทำมาแล้วอะไรเงี้ยแบบว่าเหมือนแบบสบายตัวมากขึ้น
ภูมิใจไหมได้ยินเสียงกรี๊ดเลยดี fulfill เลยไหมฮะ
ภูมิใจมากครับภูมิใจมากขนาดแบบใส่ ear ก็แบบยังได้ยินเสียงกรี๊ดดังมากๆก็แบบ ก็ขอบคุณแฟนๆที่ให้การตอบรับอย่างดีเพราะว่าผมไม่คิดเลยว่าคนจะชอบแอบกลัวนิดว่าคนจะ get หรือเปล่าแต่ว่าคนก็ชอบก็ขอบคุณมากจริงๆครับ
เลโก้ต่อเลยลูก
ครับผมของเลโก้เหรอเลโก้รู้สึกว่า โชว์เลโก้เป็นโชว์ที่ ไม่ได้คาดหวังว่ามันจะได้รับกระแสยังไงเลยครับแต่แค่ เตรียมการมานานเรียกว่าตั้งใจแล้วกันก็ plan ไว้ตั้งแต่ก่อนที่จะประชุมเรื่องคอนเสิร์ตนานมากแล้วครับผมกับสำหรับเพลงที่จะนำมาใช้ พอแค่ตอนคิดรู้สึกว่าอยากแสดงความเป็นตัวเองทั้งแบบว่ามุมที่ทุกคนเคยเห็นเคยรู้จักอย่างเงี้ยครับผมทั้งมุมที่หล่อบ้าง สวยบ้าง
สวยมาก
อะไรอย่างเงี้ยครับผมแบบยังมันเป็นหลายๆ character ที่ตัวเลโก้สามารถสร้างได้ครับผมก็เลยอยากที่จะหยิบตรงนี้มาส่วน ความยากของผมผมมองว่ามันคือ การคาดหวัง ที่เราคิดว่าจากคนอื่นที่จะได้มาแล้วก็รวมถึงที่ตัวเองคาดหวังกับตัวเองด้วยอย่างเงี้ยครับผมว่า คนดูจะอยากเห็นเราในโชว์แบบไหน คนดูอยากจะเห็นเราในด้านอะไร เราเก่งในเรื่องอะไร แล้วคนดูต้องการอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ทำการบ้านตรงนี้นานแบบเยอะมาก ตอนแรกถ้าเต้นหนักมากเลยครับแบบกลัวแต่แบบว่า เฮ้ยเป็นเต้นจริงปะวะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบใส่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 ไปแล้วกลายเป็นว่ามานั่งดูโชว์แล้วเฮ้ยทำไมเรารู้สึกอึดอัดจังเลยอย่างเงี้ยครับผมก็เลยวางกราฟใหม่คุยกับ choreograph เยอะๆเลยครับแบบเรายื่น ref ยื่นความต้องการทุกอย่างเลยก็ โชคดีที่ทีมคอนเสิร์ตทีม choreograph อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าพร้อมปรับแก้กับเราจนถึงวันงานเลยนะครับ ด้วยความที่วันแสดงเนี่ยมันมีหลาย ๆ อย่างปัจจัยหลาย ๆ อย่าง พอได้เจอคนได้เจอ แสงสีอย่างเงี้ยจริง ๆ ใส่ชุดจริง ๆ อย่างเงี้ยครับผมหน้าผมมันมาปุ๊บมันรู้สึกว่ามันมีหลายอย่างที่ uncontrol มาก แต่กลายเป็นว่า มันทำไปด้วยอ่ะ ด้วยใจจริง ๆ อ่ะ เออ มันไม่มีความคิดที่ว่าถ้าเต้นนี้ถ้าเต้นนี้นะ แต่มันพอได้ยินเสียงกรี๊ดมันกลับมาโอ้โห ตอนซ้อมอ่ะไอเสื้อโซ่อ่ะ <laughs> มันไม่ได้ตีหน้าผมเลยนะความจริงมันตีพุบพับพุบพับเลยครับก็ มันน่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้ผมเข้าใจความเป็นศิลปินจริง ๆ ครับผมใช่
เหมือนมีความเหมือนที่ฟังเหมือนมีความกดดันกับความคาดหวังอยู่ในเวลาเดียวกันเลยนะสำหรับ
ใช่ก็เป็นสิ่งที่ กดดันเหมือนกันแล้วก็กังวลด้วยครับกับ การคาดหวังเนี่ยครับเพราะเรารู้ตัวเองว่าเราเป็นคนคาดหวังเยอะ เราเป็นคนคาดหวังกับตัวเองอะไรเงี้ยครับผมก็ มีตรงนี้แหละได้เป็นเหมือนบททดสอบให้ตัวเองได้ก้าวข้ามผ่าน
ก้าวข้าม
ก้าวข้าม
ผ่าน
ผ่านสิ่งนี้ไปได้ครับผม
ดีใจไหมภูมิใจไหมภูมิใจกับตัวเองไหม
ภูมิใจไหมก็ แรกๆเรามองแล้วรู้สึกว่าเออเราทำเต็มที่สุดแล้วเราชอบดีกว่าใช้คำว่าชอบดีกว่า แต่พอเห็นหลาย ๆ คนข้างๆตัวเราอย่างเงี้ยเขาได้เห็นคลิปเราผ่าน feed ผ่านอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าภูมิใจภูมิใจแล้วกันที่ เรา อันนี้แอบเฉลยได้ไหมว่า เลือกเพลงดุมๆมา เพราะว่าอยาก สนอง need ช่างแต่งหน้าเฉยๆครับผม
อย่างนั้นเลย
ใช่ตอนแรกกะว่าเอาใจพี่กระเทยอะไรอย่างงี้แบบว่าแม่ๆเขาชอบฟังเพลงแนวนี้กัน
เขา request เราเลยเหรอ
ใช่ก็บอกว่าเดี๋ยวก็เลโก้โชว์โชว์เลโก้แม่ขอเลยนะ เอาให้แม่ม่วนสุดๆเลยแล้วก็โอเคได้แม่ก็เป็นคำมั่นสัญญาไป แต่กลายเป็นว่าทุกคนรู้จักแม่ผมเองที่อาจจะยังไม่เป็นพี่กระเทยขนาดนั้นก็หันมาเป็นพี่กระเทยแล้ววันนี้ครับใช่
นัดกันลูก
ของผมก็เป็นเพลงนิโคตินครับ ซึ่งตอนแรกก็มีเลือกอยู่หลายเพลงแล้ว เพราะตัวเองรู้สึกว่ายังไม่เคยร้องเต็มเพลงเพลงไหนเลยให้แบบแฟนๆได้ฟังอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยรู้สึกอยากเลือกเพลงที่ตัวเอง เป็นแนวเพลงที่ตัวเองชอบ แล้วผมก็ชอบแนวเพลงที่มันแบบฟังได้เรื่อยๆชิลๆอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเอา ตอนแรกมีหลายเพลงที่เลือกอยู่นะแต่สุดท้ายก็มาจบที่นิโคตินแล้วพอรู้สึกว่ามัน เนื้อเสียงมันน่าจะเข้ากับผมดีอะครับแล้วผมก็ ก็ฝึกร้องอยู่พอสมควรแล้วก็พอได้ไปฟังเพลงจริงๆอะไรที่เขา mix มาก็รู้สึกชอบมากเพราะว่ามันเป็น reference ที่ผมส่งไปมันจะมีความ R&B Soul หน่อยแบบช้าๆ lo-fi หน่อยเพราะว่าเพลงที่ผมฟังก็ประมาณนี้อยู่แล้วก็เลยส่ง ref เป็นเพลงนั้นไปแล้วพอได้ฟังออกมาจริงๆก็ชอบมากก็เลยเอาเพลงนี้ไปให้แบบ choreograph ช่วยคิดอะไรเงี้ยแล้วก็มี ref โชว์อะไรต่างๆส่งไปให้เขาช่วยคิดสุดท้ายก็ออกมาเป็นโชว์ที่เป็นแนวแบบ อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับเหมือนมันจะอยู่กับตัวเองหน่อยๆไม่ค่อยได้แบบสื่อสารคนดูเพราะเหมือนตอนที่เราซ้อมอะไรเงี้ยเราก็จะเหมือนอยู่กับตัวเองซะส่วนใหญ่แบบเวลาท่าเธออะไรเงี้ยมันจะแบบเหมือนเรา คือธีมหลักๆมันจะเป็นแบบ psychopath นิดนึงครับเหมือนเรา เหมือนคนบ้าที่แบบถูก ขังไว้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ กำลังวิ่งตามหาคนคนหนึ่งฮะสุดท้ายก็ หลุดออกมาจาก ความฝันของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย ก็แล้วก็ได้ขึ้นสลิงด้วยตอนสุดท้ายตอนแรกก็ ซ้อมน้อยมากเพราะแบบเรามีคิวซ้อมสลิงอ่ะมันมีไม่กี่ครั้งอะครับก็ กังวลนิดนึงว่าแบบตอนสุดท้ายแล้วเราจะจบท่าเป็นยังไงกลัวมันจะท่ามันจะออกมาไม่สวยไหมอะไรเงี้ยสุดท้ายก็ผ่านไปได้ด้วยดี
การมองจากมุมสูงเป็นไงฮะการ
ก็เสียวอยู่นะครับตอนแรกแต่พอได้ขึ้นไปเรื่อยๆแล้วพอเล่นกับสลิงไปเรื่อยๆพยายามอยู่กับมันลองบิดตัวอะไรอย่างเงี้ยก็ รู้สึกว่ามันก็ ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นฮะแต่ พอขึ้นไปข้างบนมันก็ รู้สึกแบบโล่งดีฮะพอตอนเพลงจบก็ โล่งมากเพราะว่ามันก็ผ่านการซ้อมมาเยอะอยู่พอสมควร
มันเหมือนความยากของมันจะอยู่ที่การเลือกเพลงที่จะให้เหมาะกับเพลงจริงๆ
ใช่เพราะตอนแรกก็กลัวว่าถ้าเกิดเลือกเพลงแนวที่ตัวเองชอบเนี่ยคนฟังจะเบื่อหรือเปล่าเพราะมัน ค่อนข้างเนิบนิดนึงเพลงที่ผมแบบแนวที่ผมฟังอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ ลองอยากลองทำดูว่าแบบมันจะเป็นได้แบบประมาณไหน ใช่
ดีใจไหมครับ
ดีใจมากครับที่แฟนๆก็ ชอบอะไรอย่างงี้ ใช่
อ่ะ
ครับผมก็ เอาจริงผมเลือกเพลงท้ายสุดเลย เฮ้ยอะไรเรา
ดูด้วย
ผมเลือกเพลงท้ายสุดเลยเพราะว่าเอาจริงผมไม่ค่อยฟังเพลงไทยเท่าไหร่ก็เลยแบบว่าเวลาเลือกเพลงฟังเพลงไทยเลยไม่ค่อยมีฮะ ก็ตอนแรกจะเลือกเพลงเกาหลีเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าพี่เขาก็บอกว่าเออมันมีเกาหลีแล้วมี Chk Chk Boom แล้วอะไรเงี้ยก็เลยปัดตกไปอะไรเงี้ยฮะ เพราะว่าเพลงแรปด้วยเพลงแรปมันแบบว่า เนื้อหาเอยหรือว่าอะไรเอยคนอาจจะไม่ค่อย get เท่าไหร่คนอาจจะไม่ค่อยฟังเท่าไหร่อะไรเงี้ยก็เลยคิดว่า พยายามหาเพลงที่ใกล้ ไอเพลงเกาหลีที่สุดเพลงเกาหลีมันคือ Superhot ใช่ทีนี้ก็พยายามหาเพลงใกล้ๆก็เลยมาจบที่ Yummy Gummy ก็แล้วก็ไม่พ้นแต่งเนื้อใหม่เองด้วยเพราะว่าจริงๆก็จริงๆแบบรู้สึกว่าตอนแรกคิดว่า28เพลงอะผมต้องมานั่งจำเนื้อใหม่เหรออะไรเงี้ยแบบว่าผมขี้เกียจจำเนื้อใหม่อะไรเงี้ย แต่พอสุดท้ายมันแต่งด้วยตัวเองมันเข้าปากเร็วมากเข้าปากเร็วกว่าตอน Project Alpha อะไรเงี้ยหรือว่าตอนอะไรอื่นที่แบบว่า โลกมากตอนที่แบบ Mirror Mirror ตอนผม challenge อะไรเงี้ยแล้วผมไม่ค่อยเข้าปากเลยแต่อันนี้แต่งแล้วแบบเข้าปากตัวเองมากผมแบบไม่แทบไม่ต้องแบบใช้เวลาจำอะไรเท่าไหร่ ก็ดีใจมากเพราะว่า ผมกดดันมากเลย เพราะว่าผมเลือกโชว์จากสี่คนนี้ เพราะสี่คนนี้เหมือน ทุกคนคิดว่าโชว์ตัวเองเป็นบททดสอบทุกอะไรสักอย่าง แล้วทุกคนดูมืดๆหม่นๆมากอะไรอย่างเงี้ย ผมก็เลยแบบว่า ผมเป็น คนที่สีโดดที่สุดเพื่อแบบมาตัด mood ทุกอย่างจากทุกคนที่แบบว่ามาเป็นนัดก่อนมาเป็นวิลเลียมใช่ไหมแล้วก็เป็นตุ้ยอะไรเงี้ย ไฟมันจะแบบหม่นๆหน่อยผมก็ขึ้นมาตัดเลย ให้เข้าเลโก้ได้อะไรเงี้ย ใช่ก็ สนุกมากเลยครับ ตอนแรกก็เครียดมากเพราะว่า ตอน run through นะ ทุกคนเห็นภาพโชว์ตัวเองแล้ว แต่ผมยังไม่เห็นภาพโชว์ตัวเองเท่าไหร่ ก็เลยแบบไปคุยกับ choreograph ใหม่อะไรอย่างเงี้ย ก็ปรับปรับไปปรับมาก็จนได้แบบว่า อย่างที่ตัวเองชอบ ก็รู้สึกว่า ดีครับ เพราะว่า ใน LYKN จะเห็นผมแรปแต่แบบเขาอยากให้ผมแรปแรปดุๆหน่อยอะไรอย่างงี้ แต่พอวันนี้ผมแบบเป็นคนกวนๆมากเท่าไหร่ผมไม่ค่อยจริงจังกับชีวิต มันก็เลยแบบผ่านออกมาในเพลงว่าแบบว่าเออผมแบบ กวนๆนะไม่ค่อยจริงจังอะไรเท่าไหร่มาแบบ have fun อะไรอย่างงี้ก็เลยแบบว่า อยากให้คนดูมีส่วนร่วมด้วย ก็เลยแต่งออกมาก็แก้ตรงนั้นเยอะมากเหมือนกันเพราะว่ากลัวคนเขาไม่ get ว่าแบบว่าเอ้ยพูดอะไรวะฮงชิฮงชิอะไรเอออะไรเงี้ยเอออะไรอย่างเงี้ยก็
ให้แบบไอ้เทแลก
ดีใจมากๆครับ ก็รู้สึกว่าได้ทำงาน ลงไปลึกมากๆกับแบบโชว์โชว์หนึ่งก็ดีใจมากๆครับ ดีใจที่ มีผลตอบรับดีมากๆ ก็แบบว่าทุกวันนี้คนยังมา เรียกผมอยู่เลยแบบว่าอะไรเงี้ยก็ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณทุกคนที่ไปงานวันนั้นแล้วขอบคุณพี่ๆเบื้องหลังทั้งหมดที่อยู่งานครับขอบคุณมากครับ
ท่อนที่แต่งเองใช้เวลานานไหมลูกกับการแต่งท่อน
อ่ะจริงผมจะเริ่มมี feel ตอนคืนประมาณตี 2เป็นต้นไป แต่งประมาณถึงตี 5อะไรเงี้ยก็ประมาณนั้นแบบ
แล่นแล่นแล่น
จับจับผู
ไม่รู้จับพลัดจับผลู
จับพลัดจับผลูถูกต้อง <laughs> จับพลัดจับผลูให้แบบคำมันเข้าปากตัวเองที่สุดอะไรเงี้ยครับผมแบบว่า หรือว่าเปิดเน็ตบ้างว่าแบบว่าคำคมเสี่ยวๆให้แบบผมมีแบบ
อ๋อ
ไว้เป็น punchline ในแบบว่าในเพลงอะ
เอาผมของผมเป็นเพลง Sorry นะครับก็อยากทำโชว์ที่รู้สึกว่าดูโตขึ้นมาหน่อยอะไรเงี้ยตอนแรกก็กังวลว่าจะไปซ้ำกับโชว์ในรายการ Alpha หรือเปล่าคือ Very Very Small อะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าคุยกับทาง choreo แล้วเหมือนเขาบอกว่างั้นเราก็ต้องทำให้มันโตไปเลยอะไรเงี้ยก็แบบจะเป็นโชว์ที่แบบดูโตขึ้นแล้วก็จะเป็น inner ที่ไม่ค่อยได้หยิบมาใช้เท่าไหร่อะไรเงี้ยแบบส่วนอยู่ส่วนลึกๆแบบว่าเวลาเราคือเราเป็นคนชอบฟังเพลงแนวนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ยแบบว่าแบบดุๆแล้วก็ dark dark นิดนึงอะไรเงี้ยแต่ว่าพอมาทำโชว์ก็ต้องแบบพยายามดึงตรงนั้นออกมาให้เยอะที่สุดอะไรเงี้ยก็จะเป็นความยากว่าแบบเฮ้ยเราจะทำมันถึงไหมอะไรเงี้ยแล้วเราแบบจะเขินตัวเองไหมอะไรเงี้ยแต่ก็พอถึงวันจริงก็รู้สึกว่า ผมรู้สึกว่าผมภูมิใจกับที่ผมทำไปก็โอเคแล้วแล้วก็รู้สึกว่าทุกคนก็น่าจะชอบที่ผมทำไป
มันได้ challenge ตัวเองไปมากขนาดไหน
ก็อย่างอันที่ challenge แน่ๆคือผมจะมีขึ้นไฮดรอลิกแล้วก็ต้องยืนบนเก้าอี้ที่อยู่บนไฮดรอลิกอีกทีหนึงซึ่งแบบผมแบบไม่ค่อยถูกกับความสูงเท่าไหร่แต่ว่าเหมือนมีเขาก็บอกว่าจริงๆไม่ต้องยืนก็ได้นะนั่งก็ได้แต่ว่าถ้ายืนจะเท่กว่าเราก็เลยรู้สึกว่าก็เลยลองยืนดูคือตอน run อ่ะก็จะมีวิลเลียมดูอยู่แล้วก็แบบรอบแรกไม่ได้ยืนเลยเพราะแบบยืนไม่ไหวแต่รอบสองก็ลองยืนดูมันก็แบบฮึบเดียวขึ้นไปจะได้แบบภาพที่สวยงาม
คอนเสิร์ตครั้งนี้ธันเดอร์โดมเนาะแป๊บเดียวบัตรโซเอาแล้วรอบหน้าตัวเองแข่งกันไหม
โอ้
ผมต้องใช้เวลาสักปีหนึ่งก่อนนะครับเก็บเกี่ยวประสบการณ์เก็บเกี่ยว LYKYOU ให้เพิ่มขึ้น
แต่แบบ
เก็บเกี่ยวเพลงให้เพิ่มขึ้น
เอาเลยแต่แค่ธันเดอร์โดมทีนี้งวดหน้าตัวเองแข่งก่อนแล้ว
ก็
ไม่คือต้องใช้เวลาในที่นี้คือไอตัวแฟนคลับมันเราก็มั่นใจในตัวแฟนคลับประมาณหนึ่งแล้วแหละครับผมแต่ที่ไม่มั่นใจคือโชว์ต่อไปทำไงดีวะ อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็มีการนั่งคุยกันอยู่ว่าโอ้วิลเลียม
จะโชว์อะไรดี
โชว์แรกมา high note 16 วิแล้วครั้งหน้าจะ 16 นาทีได้ไหมเกินไปหน่อยเนาะ
เราอาจจะได้เห็นกันเร็วๆนี้ไหมสำหรับ Impact Arena
ใช่ก็สำหรับ scale Impact เราก็แอบคาดหวังอยู่ครับแต่คือจะไปถึงตรงนั้นได้เราก็ต้องพิสูจน์อะไรหลาย ๆ อย่างเหมือนกันแบบ ไม่ใช่แค่ตัวว่าเราจะหาแฟนคลับเพิ่มเราหาคนที่เรารักเพิ่มอันนั้นผมรู้สึกว่ามันจะมีเข้ามาเรื่อย ๆ อยู่แล้วครับผมแต่คือเราจะพร้อมสำหรับครั้งต่อไปหรือเปล่า ครั้งต่อไปที่มันจะต้องมีอะไรมากขึ้นแน่ๆ ครั้งต่อไปที่มันจะต้องมากกว่ากระแสครั้งแรกมากแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมมันก็คือสิ่งที่พวกเราต้องขอใช้เวลาตรงนี้ในการเตรียมตัวก่อนไหนจะมี schedule ที่มันแบบต่างๆ ให้เป็นประสบการณ์อย่างเงี้ยครับทั้งซีรีส์ด้วยอะไรด้วย
แต่ความสำเร็จครั้งนี้น่าจะทำให้เรามั่นใจมากขึ้นเลยนะในการจัดสเกล
เรียกว่า
ที่ใหญ่ขึ้นกว่าเดิม
มั่นขึ้นหน่อย มันก็แอบมั่นขึ้นนิดนึงครับผมมั่นใจ
มั่นใจ
มั่นใจขึ้นนิดนึงครับเพราะว่า ก็อย่างที่ได้บอกบนเวทีเลยว่ามันเป็นสิ่งที่เรากังวลเหมือนกันเนาะว่าบัตรจะขายออกหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยครับผมการที่ขายบัตรออกตั้งแต่วันแรกก็เป็นสิ่งที่ อยู่ใน list goal ของพวกเราเหมือนกันใช่ครับผมก็ ไม่มีใครต้องขอบคุณเลยนอกจากทุกคนครับผมใช่
ขอบคุณครับพี่จูยากมาเลยครับ
ขอบคุณมากนะครับ
เขาเร่งเวลาถึงแล้วจบขอจบตรงนี้เลย
ได้เลยฮะขอบคุณนะครับ